วิทยาลัยการอาชีพ2ขอต้อนรับคณะกรรมการวิทยาลัยทุกท่าน ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง วันนี้เราขอนำเสนอผลงานตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ภายใต้การบริหารงานของดร.จันทราสงศรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพ 2 ซึ่งขับเคลื่อนงานทุกด้านด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทั้งฝ่ายบริหาร และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน จนเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม และความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจ
ภายใต้การบริหาร ด้านฝ่ายบริหารทรัพยากร วิทยาลัยการอาชีพ 2 มีการเลื่อนวิทยฐานะที่สูงขึ้นของครูจำนวน 4 ท่าน ได้แก่ คุณครูอัศวินกิ่งจำปา คุณครูวุฒิชัยมหาวัน คุณครูอาทิตย์วิหก และคุณครูอัชราจงสุขสันติกุล
ตลอดระยะเวลาทางวิทยาลัยการอาชีพ 2 มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ภายใน แผนกวิชาเทคนิคพื้นฐาน และภายในวิทยาลัยการอาชีพ 2 ได้แก่อาคารเรียนต่างๆ มีการทาสี ปรับปรุงต่อเติมภายในอาคาร หลังคา ปรับปรุงหอพักนักเรียนนักศึกษา ต่อเติมหลังคาป้อมยาม ซ่อมแซมท่อบาดาล ปรับปรุงซ่อมแซมไฟฟ้า ภายในห้องเรียนและโดยรอบวิทยาลัย ปรับปรุงและบำรุงรักษาสารสนเทศอินเทอร์เน็ต ของวิทยาลัยและบริเวณหอพักนักเรียนนักศึกษา
งบประมาณได้รับการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะจำกัดแต่ก็เพียงพอ ในปีงบประมาณ 2567 ได้รับจัดสรรงบลงทุน รายการปรับปรุงอาคารหอประชุมอำนวยการและธุรการ วิทยาลัยการอาชีพ 2 เป็นจำนวนเงิน 2,029,720 บาท ปีงบประมาณ 2568 ได้รับการจัดสรรงบประมาณ เป็นจำนวนเงิน 10,393,211 บาท และในปีงบประมาณ 2569 ทางวิทยาลัยการอาชีพ 2 ได้รับการพิจารณางบลงทุน รายการค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ที่ได้รับการจัดสรรรายการ อาคารหลังคาคลุมอเนกประสงค์ ขนาด 30 เมตร คูณ 40 เมตร เป็นจำนวนเงิน 8,437,100 บาท
ทั้งนี้ วิทยาลัยการอาชีพ 2 มีการสนับสนุนให้ครูพัฒนาตนเอง ทั้งในรูปแบบออนไลน์ และออนไซต์
วิทยาลัยการอาชีพ 2 มีการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษา ชุมชน โดยมีการเพิ่มหลักสูตรระยะสั้น และในปีการศึกษา 2566 วิทยาลัยเปิดหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ช่างกลโรงงาน และในปีการศึกษา 2569 เปิดระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ช่างกลโรงงาน วิทยาลัยการอาชีพ 2 มีการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษา ชุมชน โดยมีการเพิ่มหลักสูตรระยะสั้น
ทางวิทยาลัยการอาชีพ 2 มีศูนย์ทดสอบมาตรฐานที่ร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจำนวน 4 แผนกวิชา ได้แก่ แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาการบัญชี และแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการจัดการเรียนการสอน ครูทุ่มเททั้งกายและใจในการจัดการเรียนการสอน ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ และคณะผู้บริหารมีการนิเทศการเรียนการสอน ทั้งนี้ วิทยาลัยการอาชีพ 2 มีการทำความร่วมมือ MOU และร่วมกับสาธารณรัฐประชาชนจีน และสถานประกอบการทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งภายในและภายนอกจังหวัด
ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยการอาชีพ 2 มีการจัดทำแผนพัฒนา 5 ปี ทำให้วิทยาลัยการอาชีพ 2 มีเงินบำรุงสถานศึกษาคงเหลือ ณ วันที่ 26 กันยายน 2568 จำนวน 676,565.09 บาท และวิทยาลัยการอาชีพ 2 มีผลงานวิจัยนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ ทั้งในระดับนานาชาติ ระดับชาติ และระดับจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ผลงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา
ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพ 2 มีการสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษา มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการร่วมกิจกรรมที่ทางวิทยาลัยจัดขึ้น เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีส่วนร่วม และใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์ ห่างไกลจากสารเสพติด มีกิจกรรมจิตอาสา ภายใต้โครงการพิเศษ ทั้งในวิทยาลัยและชุมชน มีกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี นักศึกษาวิชาทหาร ผลงานดีเด่นของวิทยาลัยการอาชีพ2ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศ 2568 ถึง 2572 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้านการอาชีวศึกษา ได้รับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ของหน่วยงานในสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เกณฑ์ระดับดีเยี่ยม มีผลคะแนน 96.41 และด้านนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ระดับนานาชาติ ระดับชาติ และระดับจังหวัดอย่างต่อเนื่อง